ต้องบอกว่าโซนแรกนะครับที่เราจะพาชมนั่นก็คือโซนของห้องนั่งเล่นนั่นเอง เป็นสไตล์โมเดิร์นโทนเทาดำนั่นเองครับอืม
เราก็มา survey ให้ดูก่อนว่ามันมีแนวทางไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว
อืม
อัปเดตข้อมูลให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ว้าวบริเวณนี้เป็นโทนอะไรครับเนี่ยเป็นหินอ่อนเป็นหินอะไรฮะ
อ๋อตัวนี้เป็นเอ่อเป็นแกรนิตครับ
ว้าวและนี่คือโซน walk-in closet ครับผมยังคุมโทนเทาดำกันอยู่นะครับผมเรามาที่ห้องนอนกันบ้างนะครับจริงๆมันเป็นห้องใหญ่มากๆเลย
อันนี้คือเสร็จไปถึงไหนนะครับแบงค์
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ส่งอาทิตย์นี้ครับ เข้างานอีกประมาณสองวันน่าจะเรียบร้อย เก็บงานวันหนึ่งเต็มๆครับก็อีกวันน่าจะนัดลูกค้าส่งงานได้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการพาไปบิ้วกันเหมือนเดิมกับพอดพงศกรครับวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเราจะพามาชมงานบิ้วกันถึงกาญจนบุรีเลยวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ที่เรียบหรูเท่มีสไตล์แบบไม่ต้องพยายามด้วยนะครับเรียกว่าเป็นงาน built-in สไตล์โมเดิร์นโทนดำเทานั่นเองจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวตามพอดไปชมด้านในกันเลยครับครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ในบ้านกันแล้วนะครับต้องบอกว่าโซนแรกนะครับที่เราจะพาชมนั่นก็คือโซนของห้องนั่งเล่นนั่นเองเป็นสไตล์โมเดิร์นโทนเทาดำนั่นเองครับต้องบอกว่าหูกว้างมากๆเลยสำหรับตู้วางทีวีแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาไล่กันแต่ละจุดดีกว่าว่าแต่ละจุดนั้นสวยงามขนาดไหนและเท่ขนาดไหนฮะเรามาเริ่มกันที่ชั้นวางของกันก่อนเลยนะครับเรียกว่าเป็นบานแบบจัดเต็มเลยนะก็คือปิดเต็มเลยแล้วครับแล้วก็กดออกมาก็คือเปิดออกมาเป็นตู้ชั้นวางแบบนี้นะครับและข้างในก็คือสามารถปรับระดับได้ดังนั้นถ้ามีของที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันและปิดแบบนี้นะครับผมก็ไม่มีเสียงด้วยนะเบามากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงด้านล่างตรงนี้นะครับผมชั้นวางของด้านล่างลิ้นชักตรงนี้จะเห็นว่าเป็นโค้งมนนะครับซึ่งตรงนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับเรียกว่า soft เรามากๆเลยทีเดียวมาถึงตรงนี้ลิ้นชักมีทั้งหมดหกลิ้นชักด้วยกันนะครับตรงกลางเนี่ยเขาเว้นไว้สำหรับที่สามารถวางสเตอริโอลำโพงต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันโซนตรงนี้ลิ้นชักก็จะเป็น soft close ครับก็คือปิดเข้าไปปุ๊บไม่มีเสียงฮะเงียบมากเลยนะฮะเรียบหรูขนาดนี้นะครับโซนเทาดำเนาะส่วนด้านหลังนะครับด้านนี้ผนังปิดทึบไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นหน้าต่างนะฮะแต่เราซ่อนปิดวางไว้ให้เรียบร้อยสำหรับผนังโซน ลายเทาดำนั่นเองนะครับแล้วมาถึงโซนนี้ครับผมเรียกว่าเพิ่มนะครับความเท่มากยิ่งขึ้นลูกเล่นให้กับโซนห้องนั่งเล่นมากยิ่งขึ้น กับการเซาะร่อง membrane แบบนี้สีเทาครับผูเท่มากๆเลยทีเดียว และอย่างที่บอกว่าจริงๆด้านหลังเนี่ยจริงๆมันเป็นหน้าต่างเนาะแต่วันนี้ฮะหน้าต่างเราสามารถใช้ได้เพราะว่าเรามีกุบานเลื่อนตรงนี้ฮะเปิดออกมาก็คือนี่เลยชมวิวแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้แบบเท่ๆเลยทีเดียวละครับผมและต้องบอกว่านี่คือโซนห้องนั่งเล่นนะครับโมเดิร์นโทนเทาดำนะครับที่เรียกว่าเท่เรียบหรูและก็มีสไตล์แบบไม่ต้องพยายามเลยนะฮะ เอาละครับต่อไปเราจะไปโซนต่อไปคือโซนครัวกันบ้างดีกว่า ก็ยังคงเป็นโมเดิร์นนะครับโทนเทาดำกันอยู่เฮ้ยนี่ใครครับเนี่ย มานั่งเรืออะไรครับผมสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับคุณพอส
โอ้โหนี่ทีมงานของเราเองฮะ FN Decor ของเราคุณนุสวัสดีครับ
อ่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรที่ครัวของบ้านหลังนี้ฮะ
เอ่อพอดีวันนี้เฉพาะกิจนิดนึงครับจริงๆปกติจะเป็นมินที่เขาเป็น
อืม
inspector ที่ดูแลโครงการนี้เนาะแต่ว่า
อ่า ครับ
วันนี้สลับคิวกันนิดนึงฉุกละหุกหน่อยผมก็เลยมาแทนแต่ว่าที่ที่มาอยู่ตรงครัวเนี่ยเพราะว่าเรากำลังดูเอ่อ
อืม อ่า ครับ
detail เพิ่มเติมให้ลูกค้าครับ
อ่า
พอดีลูกค้ามีแจ้งมาว่าเดี๋ยวจะใช้เป็นเครื่องกรองน้ำ
อ๋อ
ที่ที่เป็นแบบกดแล้วก็ตั้งข้างบน
อ่า
ทีนี้มันก็เลยต้องมาดูเรื่องท่อว่าจะเจาะขึ้นมาตรงไหนได้บ้าง
อืมก็คือที่ทำไว้แล้วเราก็สามารถที่จะ service ลูกค้าได้เจาะขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ อ่าเราเราก็มา survey ให้ดูก่อนว่ามันมีแนวทางไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยว
อืม ครับ อืม
อัปเดตข้อมูลให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ว้าวโหเยี่ยมเลยนะครับเรียกว่าเป็น service ที่ดีให้กับลูกค้าด้วยเนาะหากต้องการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาในโซนครัวแบบนี้แต่อันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าโซนครัวจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณนี้เป็นโทนอะไรครับเนี่ยเป็นหินอ่อนเป็นหินอะไรฮะ
ใช่ครับ อ๋อตัวนี้เป็นเอ่อเป็นแกรนิตครับเป็น top หินทั้งหมดเลยของเซตนี้
อืม ว้าวเพิ่มความแข็งแกร่งในห้องครัวของเรา
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนเท่าที่ดูก็จะเป็นโซนนี้เป็นครัวหลักก็ก็เลยใช้เป็น
อ่า อ่า
top หินเพราะว่าน่าจะได้ใช้งานประจำ
ครับ
แล้วก็ส่วนส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็
อืม
ทางแบบเขาก็คงเอ่อคงหน้าต่างเดิมเอาไว้เพราะว่าตัวตัวบ้านเนี่ยเขาทรงสูงสูงแล้วก็
ครับ อืม อ่า
ต้องต้องเก็บหน้าต่างเดิมไว้ให้ให้มากที่สุดเพื่อให้มันดูโปร่ง
ครับ อือหือก็คือมีหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถเปิดม่านได้เหมือนกัน
ๆใช่ครับ อ่าใช่ทำทำให้รูปทรงตู้ก็จะออกมาอย่างที่เห็นมันก็จะหลบ
อ่าฮะ อ่า
หลบตัวหน้าต่างขึ้นไปด้วย
โอ้เยี่ยมเลยแล้วก็ตู้ของเราก็ยังคงเป็นแบบอ่ากดแล้วเปิดขึ้นมาได้
ใช่ครับ
นะครับด้านในเป็นยังไงบ้างฮะ
ด้านในของของโซนเนี้ยทั้งหมดอ่ะจริงๆฟังก์ชันจะเน้นไปในทางอาของการเก็บของซะส่วนใหญ่นะแล้วเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าส่วนที่เราเห็นครับจะมีเตา
ครับอืม
มีฮูดแล้วก็มีซิงค์ที่มันจะกินพื้นที่ข้างข้างในตู้อะไปส่วนหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าส่วนที่เหลือตามขอบเล็กขอบน้อยที่มันสามารถวางของได้เนี่ยทางแบบเขาก็พยายามทำให้มันแบบมีฟังก์ชันเอาไว้ใช้อ่า
ครับ อ่าก็ไว้ใช้งานได้เผื่อเก็บอุปกรณ์ต่างๆในการทำครัวเนาะจานชามต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับก็มีลิ้นชักสองฝั่งเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ข้างบนก็เก็บได้อีกอีกสี่ช่อง
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกว่าจุได้เยอะเลย
ด้านบนถ้าถ้าลักษณะประมาณเนี้ยเอ่อจริงๆเราทำด้วยข้อจำกัดเดิมของของตัวหน้าต่าง
นะฮะ ครับ อืม
เพราะว่าเราไม่อยากปิดหน้าต่างเราก็อาจจะ
ครับ อ่า
ยกขึ้นไปสูงหน่อยแต่ว่า
อ่า
เอ่อฟังก์ชันของของที่มันเก็บอ่ะมันก็จะเป็นของที่เราเก็บไว้แบบนานๆไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยครับ
อื ม ใช่ เพื่อให้มีหน้าต่างตรงนี้ได้อยู่เนาะ
ใช่ แล้วก็นอกจากกลางวันเนี่ยมันจะมีหน้าต่างตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าช่วงค่ำๆหน่อยกลางคืนหน่อย
อืม
เราก็สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้
โห นี่มีไฟด้วยฮะโหแบบซ่อนแบบเรียบเนียนมากเลยไม่รู้เลยว่าแบบเออมีไฟออกมา
ใช่ครับ อ่า อ่า
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ทำให้ครัวสว่างมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับอ่ะมาโซนด้านล่างกันบ้างดีกว่าครับ
ส่วนฟังก์ชันด้านล่างก็จริงๆจะเป็นฟังก์ชันที่ไว้ support กิจกรรมในการทำครัวครับ
อืม
อย่างที่เห็นตรงสุดนู้นเลยเนี่ยก็จะมีแบบเคาน์เตอร์ที่เป็นช่วงว่างเนาะคือการเตรียมอาหารทำอาหารแล้วก็มาปรุงปรุงเสร็จก็จะเป็นพวก
ครับ อืม อ่า ครับ อืม
เอ่อเกี่ยวกับการล้างเก็บอ่าแล้วก็เก็บตรงนี้ส่วนฝั่งเนี้ย
อ่า ล้างตรงนี้ ครับ
ที่เห็นเป็นลิ้นชักก็จะเป็นพวกช้อนส้อมมีดที่เก็บไว้ในลิ้นชักได้
อืม อ่า เราก็มีไว้ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็เปิดมาตอนนี้ก็มีเก็บของได้อีกหลายช่องเลย
ใช่ครับ อ่าฮะใช่
นะครับผม โอ้โห เรียกว่ากว้างมากๆสำหรับโซนครัวของเรานะครับ
โอเค
แล้วก็มีไฟด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า เรียบหรูแบบนี้นะครับผมกับโซนครัวของเราโหไม่รบกวนคุณนุและ service ลูกค้าต่อเลยดีกว่า
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผม โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมแอบแอบรื้ออยู่ตรงนี้นะครับ
บาย โอเค โอเค
สวัสดีค่ะมาอินทีเรียนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาพูดถึงสไตล์เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของโซนทีวีและโซนห้องครัวนะคะ จากที่เห็นงานจริงไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสไตล์โมเดิร์นที่เน้นไปโทน dark tone นะคะ ก็จะเน้นเป็นโทนสีเทาเข้มและสีดำค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะได้ไปเห็นงานจริงนะคะ เมย์ขออธิบายในส่วนของห้องนอนก่อนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันนะคะ เน้นเป็นโทน dark tone แต่ว่าห้องนี้จะเป็นสีเทาอ่อนตัดเป็นสีดำค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง โซนนะคะ โซนแรกก็จะเป็นในส่วนของโซนทีวีนะคะ และส่วนโซนที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet ค่ะ ในส่วนของโซนทีวีนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นเน้นเก็บของ แล้วก็จะมีเป็นตู้โชว์บานเฟรมกระจกใสชาดำค่ะ แล้วก็จะเพิ่มแสงไฟ แอล อี ดี เพื่อสร้างบรรยากาศให้ดูอบอุ่นยิ่งมากขึ้นค่ะ ค่ะในส่วนของ walk-in closet นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เน้นเก็บเสื้อผ้าและส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็จะมีเป็นตู้โชว์ ตู้เก็บของหรือตู้โชว์โมเดลต่างๆนะคะ ซึ่งในโซนนี้นะคะ เป็นโซนค่อนข้างมืดจึงออกแบบให้เพิ่มกระจกบานใหญ่และเพิ่มไฟ แอล อี ดี เข้าไปค่ะ เพื่อให้ห้องดูไม่อึดอัดและแคบจนเกินไปค่ะ ส่วนงานจริงจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
เราไปต่อกันที่โซนต่อไปครับ นั่นก็คือโซนห้องนอนนั่นเองเขาบอกว่าโซนนี้ห้องใหญ่มากๆเลย แต่งาน built-in จะเท่และเรียบหรูขนาดไหน ตามพอไปครับ ว้าว และนี่คือโซน walk-in closet ครับผมยังคุมโทนเทาดำกันอยู่นะครับผมเรียกว่าเรียบหรูแล้วก็เท่มากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตู้เสื้อผ้านี้เป็นอย่างไรบ้างต้องบอกว่า เป็นนี่เลยนะครับสีเทาเนาะแล้วก็เป็นลามิเนตโค้งมนแบบนี้นะครับทำให้รู้สึกว่า safe มากๆเลยนะฮะและในตู้นะครับผมก็ยังตัดด้วยที่จับสีดำด้วยนะครับเปิดตู้มานี่นะครับผมเก็บผ้าเสื้อผ้าได้เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับต้องบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยเราก็มีไฟสวิตช์ไฟไว้ให้รองรับเรียบร้อย หากมาตอนกลางคืนแล้วรู้สึกว่ามืดนะครับก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็คือชั้นวางของนะครับแต่ด้านในก็เปิดไฟมาแล้วนี่ก็มีไฟอยู่ในตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับด้านนี้เช่นเดียวกันมีไฟกระจกนะครับผมเป็นกระจกบานใหญ่เลยเต็มเลยนะฮะเราก็สามารถเปิดไฟได้เช่นเดียวกันนะครับบริเวณตู้โชว์ของตรงนี้ครับผมก็ยังมีกระจกนะครับสีชาด้วยนะครับทำให้ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะครับและในโซนของตู้เสื้อผ้าด้านในเหมือนกันครับผมเราก็มีไฟด้านในเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถเก็บของได้อีกมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะตรงนี้นะครับผมก็เป็นบานกระจกใหญ่ด้วยซึ่งตู้นี้นะครับเราก็มีในโซนของนี่เลยครับลิ้นชักที่อยู่ด้านในนะครับสามารถเก็บเสื้อผ้านะครับสิ่งของต่างๆนะครับนะครับเรียกว่าครบครันขนาดนี้นะครับผมจุผ้านะครับใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวด้านบนก็ยังสามารถเก็บของได้อีกมากมายเลยนะครับผมเรียกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับผมมีทั้งสองฝั่งเลยก็คือด้านบนที่เป็นลิ้นชักเก็บของนั่นเองมาถึงโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับอย่างที่บอกว่ากระจกคือใหญ่มากๆนะฮะแถมสำคัญก็คือมีลิ้นชักต่างๆให้อยู่ในนี้นะครับผมเป็นแบบ soft close ด้วยนะครับเก็บเสียงเงียบขนาดนี้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงก็สามารถใช้โซนนี้ได้นะครับเหมาะสมมากๆทั้งเท่ทั้งสวยก่อนออกจากบ้านได้อีกด้วยนี่คือ walk-in closet ครับ ครับจากโซน walk-in closet นะครับเรามาที่ห้องนอนกันบ้างนะครับจริงๆมันเป็นห้องใหญ่มากๆเลยแต่เรามี built-in งานของทีวีแล้วก็ชั้นวางของต่างๆด้วยนะครับผมเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยล้อกับทางด้านนอกที่เป็นโซนนั่งเล่นกันเลยคือคล้ายกันเลยนะครับก็ยังคงคุมโทนโมเดิร์นเทาดำกันอยู่นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกว่าบริเวณนี้นะครับผมก็ยังกรุผนังสีเทาเหมือนเดิมนะแล้วก็วางทีวีได้คือเรียกว่าเป็นบานใหญ่มากๆเลยทีเดียวด้านล่างครับผมมีลิ้นชักต่างๆนานาแต่ต้องบอกว่าไม่เป็นอันตรายนะเวลาเราเตะเท้าไปเนี่ยครับก็คือไม่ชนนะครับก็ทำให้รู้สึกว่า save เท้าของเราได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับแล้วก็ลิ้นชักยังคงเป็น soft close เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับซ่อนไว้อย่างนี้แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับก็เก็บเสียงได้ด้วยละฮะมาถึงตู้โชว์กันบ้างนะครับเรียกว่าด้านนอกที่เป็นโซนนั่งเล่นนะครับผมก็จะเป็นปิดทึบใช่ไหมแต่ห้องนี้เขาก็จะเล่นเป็นกระจกสีชาครับผมด้านในก็มีไฟแบบนี้นะครับทำให้ดูเรียบหรูแล้วก็โมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกว่ายาวขนาดนี้นะครับแต่ก็แบ่งชั้นล่างไว้ให้อีกหนึ่งชั้นครับไว้สามารถเก็บของแล้วก็โชว์ของได้อีกด้วยล่ะครับ โอ้เรียกว่าครบครันกับการใช้งานมากๆเลยนะครับผมและนี่คือสไตล์โมเดิร์นครับผมต้องบอกว่าสไตล์โมเดิร์นนะไม่จืดแล้วก็แข็งเสมอไปนะครับดังนั้นใครที่ชอบสไตล์นี้นะครับผมก็สามารถที่จะ match โทนสีกับวัสดุให้ดูดีแล้วก็เท่แล้วก็เรียบหรูได้นั่นเองใครที่กำลังมองหานะครับแบบบ้านสวยๆแบบนี้มีสไตล์แบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับก็ดูแบบบ้านของงานนี้ไว้เป็น ref ได้เลยนั่นเองครับแล้ววันนี้ต้องบอกนะครับผมว่ารายการพาไปบิ้วหมดเวลาลงแล้วแต่ วันนี้เรามีกิจกรรมให้ลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับได้ร่วมสนุกกับเรานะครับกับกิจกรรมอวดบ้านสวยกับ FN Decor นั่นเองนะครับแค่คอมเมนต์แล้วก็ส่งภาพเข้ามานะครับผมก็จะได้รับไปเลยกับ gift voucher จากเซ็นทรัลไปช้อปปิ้งกันเลย หนึ่งพัน บาท โอ้โห รีบคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแต่สำหรับวันนี้รายการพาไปบิ้วผมพอดพงศกรหมดเวลาลงแล้วครับเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ